หนูชื่อสองก้อยค่ะอยู่ปี3ค่ะ
พี่ฟอนนะครับอยู่ปี4
ก็ยากแล้วก็ง่ายอะค่ะหมายถึงแบบว่ามันก็แล้วแต่วิชาแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
ต้องบอกว่ามันมีทั้งยากทั้งง่ายครับผมแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือเราจะเรียนไล่ลำดับจากง่ายไปถึงยากโดยที่เราจะผ่านขั้นตอนทุกอย่างแบบละเอียด อาจารย์โหดไหม ไม่ครับอาจารย์ไม่ดุแต่ว่าถ้าเราไม่ทำการบ้านมา <laughs> ก็อาจจะดุ แต่ว่าอาจารย์ทุกคนเนี่ยเขาจะพยายามสอนให้เราเข้าใจทุกอย่างถ้าเราสงสัยเราก็ถามได้ทุกอย่างเลยครับผมอาจารย์ก็บอกทุกอย่างไม่มีการว่าไม่มีการดุในกรณีที่เราสงสัยแล้วเราก็อยากได้คำตอบครับ
หนูว่าเขามีเหตุผลของเขาอะค่ะ ได้ค่ะหนูว่าได้แบบอย่างในวิชาออเคสตราของพวกเราอะค่ะไม่ได้มีแค่ให้เล่นดนตรีอย่างเดียวอะค่ะก็จะมีเป็นการแบบจัดการวงอะค่ะหมายถึงแบบว่าเราก็จะมีหน้าที่ของแต่ละคนเลยค่ะว่าแบบในวงออเคสตราควรมีฝ่ายอะไรบ้างช่วยในเรื่องการทำงานด้านอื่นนี่ไม่ใช่ดนตรีด้วยอะค่ะ
ฝึกงานที่นี่จะมีนะครับมีสำหรับ สาขาเขาเรียกว่า production หรือว่าการผลิตดนตรีครับก็จะมีช่วงปี ช่วงตัวท้ายๆเนี่ยที่เขาจะต้องไปฝึกงานตามบริษัทต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นสาขาอย่าง performance ก็จะเป็นการเตรียมทำคอนเสิร์ต recital ครับผมคือการเตรียมการแสดงดนตรีโซโล่ของเรา ใช่ สนุกไหม
สนุก <laughs> แต่ว่ามันก็เครียดอะค่ะหมายถึงว่าคือเหมือนแบบมันเป็นคอนเสิร์ตจบจะต้องทำตอนปี3ปี4อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือระหว่างเทอมนั้นคือเราก็ต้องเตรียมตัวมาตลอดทั้งเทอมเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนั้นครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าระหว่างทางมันเครียด มันก็ต้องมีเครียดอยู่แล้วแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยคืออาจารย์เขาก็จะพยายามให้เราแบบเล่นแบบเต็มที่เนาะคอนเสิร์ตของเรา
ใช่
มันก็จะสนุกตอนเล่นแต่จะเครียดตอนเตรียมตัวประมาณนั้นครับ
โหได้เลยค่ะแบบ
ได้นะครับ
คือที่นี่แบบน่าจะเป็นเรียนแฟชั่นได้เลยอะค่ะแบบว่าแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเลยค่ะแต่ว่าถ้าแบบอย่างมีสอบหรือว่าเป็นแบบมีอาจารย์ข้างนอกมาให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใส่ชุดนักศึกษาเพื่อความเหมาะสมหน่อยอะค่ะ มาเรียนสายอะค่ะ
จบปะ
หนูว่ามันอยู่ที่ความรับผิดชอบมากกว่าหมายถึงแบบว่าถ้ามาเรียนสายแต่เข้าใจทำงานส่งก็ น่าจะโอเค <laughs> แต่ก็ไม่ควรค่ะ
ไม่ควรสายบ่อยครับ
อยากจะชวนน้องๆนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะไม่ใช่ว่าแค่พี่น้องอย่างเดียวนะคะทั้งอาจารย์ทั้งบุคลากรทุกคนคือแบบสนิทกันมากๆแล้วก็มีทุนด้วยนะคะคือทุนนี่คือแบบก็มีทุกปีปีละ10ทุนอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะลองชวนน้องๆมาลองสอบดูด้วยค่ะ